กระดกเป็นเป็ดเลย ดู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 
พี ยืดขาออกมาลูกพี
อย่างนี้มันง่ายกว่า
ไอ้วิธีเขาเลี้ยงลูกเป็นแล้วนะนี่ดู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  เฮ้ย
โอ้เตะกลับไปโชว์
เตะไหมพอแล้ว โชว์โชว์
นี่
ใช่ ชอบมาตั้งนานแล้วนะ
พี
เป็นไงล่ะแข็งแรงไหมล่ะ
ขาแข็งแรงนะ
วิดพื้นก้น
ตูดแข็งแรง ก้นกระดกเนี่ย
มันคงรู้สึกว่าง่ายนิดเดียว
ก้นกระดก เป็นเป็ดเนี่ย ก้นกระดกเป็นเป็ดเลย ดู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 
พี ยืดขาออกมาลูกพี
เต็ม TikTok แน่
พี ปวดหัวจริง
ทำไมไปแล้วโอ้โหแล้วพีวิดพื้นเท่มากเลย ใช่ดีสิอ่ะ ลูก อย่างนี้มันง่ายกว่า
ยืดขาลูก เฮ้ย ยืดขาน้องพี
Do your leg. Hey, look your leg. Look your leg. Look my leg.
พี
Look my leg. Let's go. Look here.
พีทำตามที่คุณครูบอก
Look, wait, wait. Now your hand go down. Your hand go down. The hand, hand down. Up now. Okay, go <laughs> down. Down, down, down. Now up. <laughs> What is that? You don't follow. Okay, no problem. You understand? You sure? Very good, bye.
Push up ไง
No, you stop it.
<laughs> Okay,
ตัวแสบ
let's wait. Just wait. See.
ไม่ตลกแล้ว no no
No, now stop. No, don't have the middle in the final, huh? Please. Go to the blue one.
Okay.
You go to the red. The red, red button.
ไอ้วิธีเขาเลี้ยงลูกเป็นแล้วนะนี่ดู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 
เออเลี้ยงเก่ง
ไอ้
ก็นักเตะแข้งทอง
ดูสิลูกฉันเหมือนเด็กขาดความรัก ไปนอนให้โค้ชกอด
วาตาก็เก่งแล้วนะ คือเขาใช้เท้าแทนมือได้ตลอดแล้วนะ
เสาร์ต้องไปทำบุญ วันเกิดก็เลยไม่ได้ไปก็เลยเอาไปวันอาทิตย์ ต้องไปสิ เออ อืมอืมอืม
นี่สิหนักมาก
ใช่
เดี๋ยวโค้ชจะเอาใบรับรองแพทย์มาเก็บตังค์แม่เพิ่ม
ใช่แล้ว เด็กทีมนี้นี่คือถึงเนื้อถึงตัวโค้ชมาก
จะบอกว่ามันทำให้เด็กไม่
เอาไปให้มีโชว์หน้าดูดีไหม
แล้วแล้วแล้วเอาบอลมาเตะแล้ว
Faster, faster, faster. Shooting, shooting.
มันเป็นยังไงพูดสิ ตั้งใจเรียนสิลูก
Give to D. T, last time, last time, T.
อ่ะพี่ธี
Let's go. Go, T. Zigzag.
เอาวิธีแล้วซิกแซกซิกแซก
Very good, T.
น้องพีเร็ว ไปหาพี่ยุ
Last one, last one.
มันเป็นยังไงเราอะ
Straight now, straight. Go straight, no problem. Keep straight. Yes. Yes, yes. Keep going, keep going, keep going.
เตะแรงๆเลยพี่ธี
เออ
Yes, sure. Come here. Oh, good one. Come here, <laughs> my man.
ว้าว
Go. You go and clean your hand before you eat it, please.
Welcome.
It's a champion.
Yes, but
It's a champion.
before
ขอไก่กินเลยได้ ไหม
you eat it, you have to clean your hands, okay?
หนูต้องไป ล้างมือก่อนลูก
หนูต้องอารมณ์ดีก่อน เพราะว่าช็อกโกแลตเขามีไว้ให้คน
ใช่
Okay.
อารมณ์ดี
ไม่อารมณ์ดีแล้ว
จริงหรือเปล่า
จริง ไม่เดียว
อะไรอ่ะ
กินอะไรฮะ
กิน
What is
ไง
ช็อกโกแลต
that?
ลูกพี่พีเขา bad mode อ่ะน้องพีอ่ะ
A chocolate coin.
อะไร
มันทำตาขวางตลอดเลย มันไปนั่งเล่นขุดดินไม่ยอมฟังครู
เออ bad mode อยู่คนเดียว
จริงป่ะ
แล้วพอครูบอกไม่ให้มันขุดดินมัน
Look at me. Look at me.
วายุขอได้ไหมครับ
น้องพีเป็นไรไหน ถามไหน
Want to fly?
บอกซิเป็นอะไร
No, wait, wait. Look, look, look at me. You want to fly?
Yes,
You want to fly? Okay.
โอ้ อ้าวไม่เตะให้พ่อล่ะ เตะให้พ่อสิ ไปสิก็เล่นกับพ่อสิ เอาลูกบอลมาให้พ่อสิเตะให้พ่อ นี่เตะให้พ่อน้องพี ไหนพ่ออยู่ไหน
นี่เราเล่นแบบนี้นะ One more time มาส่งตรงตรงชู
เอาไปไหนแล้วฮะ พิธีเตะมาให้พ่อเร็วสักลูก ฮะ เอาสักลูกหนึ่งอะเอามา
เล่นกับป้าอยู่เหรอ
อ่ะเร็วๆเตะให้พ่อดิพ่อรออยู่เร็ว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 
ดีเตะมา
ว้าว
โอ้เตะกลับไปโชว์ เตะไหมพอแล้ว โชว์โชว์
นี่
โชว์กลับไป ใช้ขาอย่างเดียวสิลูก
ว้าว
นี่ เอาเตะเต็มแรงเลยเตะเต็มแรงเลย
เตะแรงๆเลย นี่
อ่า
ไปพักสิไปพัก
นั่งพักเถอะลูกพัก
เป็นไรเป็นไร
ขาแล้วพี่เหนื่อย
อ๋อโอเค มันเหนื่อยมากเลยเหรอ โอเคนะ
ยังมีแล้วค่ะ
สวยมาก นี่ เห็นไหมลูกเราอยู่ทีมเดียวกันแบบนี้ ว้าว สนุกไหม
ชึบพี่ธีร์เตะเข้าโกลเลยเร็ว
จะไปแย่งแล้วนะ จะไปแย่งแล้วนะ จะไปแย่งแล้ว
เย้ เล่นกับสาวๆเล่นกับสาวๆไอ้ลูกชาย
ของปุ๊กถ่ายเอง ใช่ ชอบมาตั้งนานแล้วนะอย่านะ
อย่า